โควิดกับติดหนี้บัตรเครดิตผมจะกลัวติดหนี้บัตรเครดิตมากกว่าครับก็เครียดนะครับทุกคนนะเนาะก็ไม่อยากติดหนี้บัตรเครดิต
กลัวโควิดมากกว่า เป็นโควิดแล้วอะออกไปทำงานไม่ได้ค่ะ ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายบัตรเครดิตเหมือนกันค่ะ
โควิดรักษาหายแต่หนี้บัตรเครดิตนี่มันยากอยู่นะคะพี่คือเราต้องหารายได้เพิ่มซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้มันก็ค่อนข้างยากยังหาทางออกไม่ได้เลยค่ะว่าจะ เริ่มตรงไหน
ถ้าได้แบบจับใจความนะ ดูเหมือนจะติดอยู่ สอง อย่าง อย่างหนึ่งเลยคือติดโควิด สิบเก้า โอ้โห ใช่ไหมครับ อย่างที่ สอง ติดหนี้บัตรเครดิต สอง ติดที่ยอดฮิตมากๆ Krungsri The COACH คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้ วันนี้เดี๋ยวมาไขข้อสงสัยให้ได้ฟังกันกับโค้ชระดับประเทศนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับต้อนรับกับโค้ชเปิ้ลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีใจที่ได้เจอกับโค้ชเปิ้ลวันนี้นะฮะ
เช่นกัน
ครับผมเอาละครับงั้นเข้าเรื่องอย่างที่แบมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องของการติดที่มันยอดฮิตมากทั้งติดในเรื่องของโควิด
อือฮึ
สิบเก้า แล้วก็ติดหนี้บัตรเครดิตโค้ชเปิ้ลมีการมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยอยู่กับเรามาก็ปีนี้เป็นปีที่สามละ
โอ้โหสองสามปีแล้ว
แล้วก็คงต้องอยู่ต่อไปเรื่อยๆอะเนาะ
ครับ
เราก็ฟังข่าวสารกันว่าเดี๋ยวค่อยๆทยอยเปลี่ยนเป็นนะโรค
โรคประจำถิ่น
ถูกต้อง
อ่าแต่ถามว่าควรจะต้องกลับมาดำเนินชีวิต
ถูก
life goes on ก็ควรจะต้องเป็นอย่างนั้นแต่บนพื้นฐานของความปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้เว้นระยะห่าง่กัน
ใช ใช่เรายังคุยกันได้เนาะเพียงแต่ว่าห่างกันสักนิดอ่าทีนี้เรามาดูในเรื่องของบัตรเครดิต
ครับ ครับผม ใช่ครับผม ครับผม
ถ้าเราติดหนี้บัตรเครดิตแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงก่อนอื่นเลยเราจะบอกเรื่องติดหนี้อย่างเดียวไม่ได้เราต้องพูดก่อนว่าบัตรเครดิตมีประโยชน์กับเราไหมคะ
มีประโยชน์แน่นอนใช่ไหมฮะ
อ่าช่วยให้เราจับจ่ายใช้สอยให้ได้สะดวกสบายแต่เราต้องไม่ลืมเนาะว่าเรากำลังใช้เงินอนาคตเพราะอะไรทุกครั้งที่เราซื้อเงินไม่เคยออกจากกระเป๋าเลยแบม
อืม มันยังไม่ออกจากกระเป๋าเราทันทีอันนี้คือเส่น่ห์ของบัตรเครดิต
ใช แต่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ใช้เงิน
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่เราจะใช้บัตรทุกครั้งนะคะโค้ชอยากแนะนำนะคะให้เรารู้ก่อนว่าเอ๊ะจำเป็นหรือเปล่า ที่เราจะใช้
อืม
นะคะคุ้มค่าไหมอ่าทั้งจำเป็นทั้งคุ้มค่าสุดท้ายเราต้องดูด้วยว่าแล้วเรามีกำลังจ่ายคืนครบไหวหรือเปล่า
นี่แหละนี่แหละนี่เนี่ยเป็นคำถามที่สำคัญมากๆนะครับจำเป็นหรือเปล่าคุ้มค่าไหมซึ่งแบมเชื่อนะครับว่าคนที่ติดหนี้บัตรเครดิตอยู่ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนและหลายๆครั้งที่จะตอบคำถามสองคำถามนี้ก็คือจำเป็นแล้วก็คุ้มค่าไหนอันเนี้ย
นะ อ่า ของมันต้องมีไหมอ่า
ของมันต้องมี <laughs> ช้อปปิ้งเงี้ยอันนี้มันจำเป็นมันเพิ่งออกมามัน
ใช่
limited
เบรกนิดนึง
ครับ
เราก็ต้องคิดก่อนว่ากำลังจะใช้เงินอนาคตเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาว่าเฮ้ยแล้วปัจจุบันเนี่ยเรามีกำลังที่จะจ่ายคืนแบบไหน
อืม อืม
ทีนี้อะสมมติแบม
ครับ
แบมใช้บัตรไป
ครับ
ใช้ไปหนึ่งร้อยแบมจ่ายได้หนึ่งร้อยไหม
อื ม
อ่ะถ้าแบมจ่ายได้หนึ่งร้อยก็แสดงว่าแบมจะมีลักษณะคือการจ่ายแบบเต็มจำนวน
เต็มจำนวนอันนี้ไม่มีปัญหา
อ่าไม่มีปัญหาจ่ายเต็มจำนวนจ่ายให้ตรงเวลาไม่มีภาระดอกเบี้ยแล้วแถมแบมยังสามารถใช้สิทธิประโยชน์ของบัตรได้เต็มที่
ใช่ครับ ครับ อ่า พวก พวก point เก็บอะไรต่างๆ
อ่า ถูกต้อง
ครับผม
แต่ถ้าเกิดแบมเป็นลักษณะจ่ายได้บางส่วนก่อนหน้าที่จะมีโควิดนะคะขั้นต่ำเนี่ยเขาจะมีการกำหนดไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ไปหนึ่งร้อยแบมต้องจ่ายคืนสิบบาท
ขั้นต่ำคือสิบ บาท อ่าฮะ
ค่ะหลังจากที่เริ่มมีโควิดทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ลดอัตรา
อืม
นะคะให้จ่ายน้อยลง
เขาก็มีการปรับขั้นต่ำจาก สิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์
ถ้าเกิดเราจ่ายร้อยหนึ่งจ่ายห้าบาท
ครับ
คำถามคือสิ่งที่จะมีผลกระทบคืออะไรเราจะมีภาระหนี้เพิ่มขึ้น
อืม
อ่าเกิดจากอะไรคะเกิดจากดอกเบี้ย
ครับ เกิดจากดอกเบี้ยนั่นเอง มันมองได้หลายมิติ
ใช่ มัน
มิติหนึ่งก็คือก็แบ่งเบาภาระเราไปในเดือนนี้จาก
ถูกต้อง
สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สิบ บาท กลายเป็นห้าบาทเท่านั้น
เหลือห้าบาท
แต่อย่างที่โค้ชเปิ้ลบอก คือมันไม่ได้มีมิติแค่นั้นนะ มันมีอีกขั้นหนึ่งห้า
ดอกเบี้ย
บาทก็จริง แต่ว่าอีก เก้าสิบห้า บาท มันโดนดอกเบี้ยไง
ดอกเบี้ย
ก็เลยทำให้มีภาระหนี้เพิ่มเติม
ทีนี้ นอกจากเรื่องของภาระหนี้ดอกเบี้ยค่ะจะมีส่วนในเรื่องของระยะเวลาการจ่ายที่ต้องนานขึ้นก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาจ่ายเพื่อให้หมดหนี้ก็ใช้เวลาไม่ต่ำกว่ายี่สิบเดือน
อ่ะจริง อ่า มิตินี้อีกด้วย
อ่ะคิดคิดคิดก่อนเนาะถ้าเราคิดแบบนี้จ่ายขั้นต่ำบางส่วนไปเรื่อยๆเราจะไปรู้ได้ไงสิบยี่สิบเดือนข้างหน้าอาจจะได้รับผลกระทบหรือเปล่า
อืม
ดังนั้นเองอะค่ะถ้าเราอยากจะปลดหนี้ให้เร็วขึ้นโค้ชก็อยากแนะนำนะคะว่าถ้าเรามีเยอะก็อยากให้จ่ายเยอะขึ้นแล้วก็จ่ายให้ตรงเวลา
ครับ อืม
อันนี้ค่ะจะสามารถที่จะช่วยเราปลดหนี้ให้ไวขึ้นแต่อีกนิดนึง
อืม ครับ
อาจจะลดหนี้ปลดหนี้ได้ดีต้องพยายามด้วยนะคะไม่ก่อหนี้เพิ่มเพราะเรายิ่งจ่ายไปแต่เราก็ยังใช้
ใช้ออกอีก
อ่ามันก็กลายเป็นการสะสมวนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะปลดหนี้ให้เร็วจ่ายให้เยอะจ่ายให้ตรงแล้วก็ไม่ก่อหนี้เพิ่ม
ครับ ครับ นี่ อ่ะ ได้คำแนะนำดีๆแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของการปลดหนี้ เกี่ยวกับเรื่องของใครที่มีปัญหาหนี้บัตรเครดิต ที่นี่ครับ โค้ชเปิ้ล เชื่อเลยนะครับว่ามีกลุ่มหนึ่งที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วบอกว่าขนาดขั้นต่ำนะครับ โค้ชเปิ้ล ยังจ่ายไม่ไหวเลย ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ยังจ่ายไม่ไหว
เราก็ต้องมาค่อยๆดูทีละนิดก่อนว่าประเมินในเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ประเมินตัวรายได้ของเราเราอาจจะได้รับผลกระทบรายได้ที่ลดลงนะครับทำให้เราเนี่ยจ่ายขั้นต่ำไม่ไหวปัจจุบันนี้ค่ะสถาบันการเงินนะครับหรือว่าในแต่ละธนาคารนะคะก็มีออกมาตรการช่วยเหลือคุณลูกค้าในหลากหลายรูปแบบนะคะตัวอย่างเนาะเราสามารถที่จะเปลี่ยนหนี้บัตรเครดิตไปเป็นสินเชื่อระยะยาวคำว่าสินเชื่อระยะยาวคืออะไรถ้าเกิดว่าสมมติจ่ายขั้นต่ำ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราไม่ไหวเนาะแทนที่จะผ่อนยี่สิบเดือนเราอาจจะบอกว่าถ้างั้นเปลี่ยนให้ยาวขึ้น
ครับ อือฮึ
บัญชีเราก็จะได้ไม่ค้างชำระ
อืม
หรืออีกแบบหนึ่งที่เรียกว่าปรับโครงสร้างหนี้ปรับโครงสร้างหนี้คือการที่เข้าร่วมโครงการแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษมันจะลดลงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยลดลงถึงแม้เราจ่ายขั้นต่ำอะค่ะหมายถึงว่าขยายระยะเวลาให้ยาวขึ้นด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษลดลง
ครับ อืม ครับ ครับ
ทางธนาคารเขาจะพยายามตอบโจทย์นะคะในสิ่งที่เราผ่อนไหว
อือฮึ
อ่ะผ่อนไหวเท่าไหร่ล่ะอ่ะถ้าผ่อนไหวเท่านี้ถ้างั้นลงตัวเราก็สามารถที่จะช่วยปรับนะครับให้ภาระต่อเดือนลดลงได้ด้วยหรือ
อืม อืม
อีกแบบหนึ่งถ้าเราเองอ่ะเกิดมีเงินพิเศษได้เงินก้อนขึ้นมา
ครับ
เราอยากปิดบัญชีเร็วๆเราก็สามารถที่จะไปติดต่อในเรื่องของการขอส่วนลดพิเศษในการขอปิดบัญชีเป็นต้นนะคะทีนี้เนี่ยปัญหาเหล่านี้เองอะค่ะมันจะแก้ไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ไปบอก ทางสถาบันที่เป็นหนี้อยู่เพราะฉะนั้นนะคะการที่เราจะแก้ปัญหาหรือว่าแก้ปัญหาติดหนี้ได้ดีนั่นคือการที่เราจะต้องร่วมมือกันเนาะถ้าเกิดเราร่วมกันนะคะติดต่อไปที่สถาบันไปคุยกับเขานะคะร่วมกันวางแผนหาทางออกอันนั้นจะถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุด
อืม อา ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหานี้อยู่จริงๆ ยังไม่สามารถจ่ายขั้นต่ำได้เลย โค้ชกำลังบอกว่าสถาบันแต่ละสถาบันที่แต่ละท่านติดหนี้อยู่เนี่ยแหละ สามารถให้คำแนะนำดีๆได้
อืม ถูกต้อง
มีความจริงใจอย่างแน่นอนที่จะมอบ
ค่ะ
solution มอบคำตอบที่จะตอบโจทย์แต่ละคนที่แตกต่างกันไป
ถูกต้อง
ในสถานการณ์ที่ลำบากของทุกๆคน
ใช่ค่ะ
นะครับ เอาล่ะนะครับ
ค่ะ
ได้รับคำแนะนำดีๆจากโค้ชเปิ้ลไปเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ ขอขอบคุณมากๆนะครับผม
ได้ค่ะ
ขอบคุณโค้ชเปิ้ลครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ใครที่ชอบ อี พี นี้นะฮะ อย่าลืมแชร์กันเยอะๆแล้วก็เม้นต์กันเข้ามาได้นะ
<chuckles>
พิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝาก subscribe กันด้วยนะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งจะดีเยี่ยมเลยกับรายการ Krungsri The COACH คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้ครับ เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ วันนี้แบมกับโค้ชเปิ้ลไปก่อนครับ สวัสดีครับ